สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ GIDA นะครับ แพลตฟอร์มที่จะมาช่วยสร้างเงิน ให้เราได้ง่ายๆนะครับ โดยวิธีที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็ ครับเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับของมนุษยชาติเลยก็คือ รายได้เรา ใน GIDA เนี่ยมันจะมาจากไหนนะครับ ก็ผล การจ่ายผลตอบแทนนะครับ แผนการจ่ายเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ GIDA เป็นแพลตฟอร์มการตลาดนะครับ เป็นการทำ Market Making นะครับ ดังนั้นรายได้จาก GIDA นะครับจะมาจากการแนะนำแล้วก็มาจากการสร้างทีมเท่านั้นนะครับ ซึ่ง GIDA ไม่ใช่การลงทุนนะครับ ไม่มี ROI ถ้าคุณคิดจะมาลงทุนแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า GIDA ไม่เหมาะกับคุณนะครับ ก่อนที่จะไปรู้รายได้นะครับ หลักการทำงานของ GIDA นะครับ เรามีพันธสัญญากัน 3 ข้อนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณทำ3ข้อนี้ได้คุณสำเร็จใน GIDA แน่นอนนะครับ ข้อ1นะครับ คุณจ่ายค่าสมัครเข้าร่วมธุรกิจนะครับ 0.12 ETH นะครับ ต้องจ่ายได้โดยไม่เดือดร้อนนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยครับมูลค่า 0.12 ETH ก็อยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 950 บาทนะครับ ก็มันอาจจะแพงขึ้นนะครับ เมื่อ เวลาผ่านไปแล้วก็ค่าเงินสูงขึ้นนะครับ ข้อ 2 ก็คือเมื่อคุณเข้ามาคุณจะต้องแนะนำเพื่อน 3 คนเข้ามาร่วมในธุรกิจนะครับ แล้วก็ช่วยให้ 3 คนน่ะเขาไปแนะนำต่อให้ได้นะครับ ธุรกิจนี้ถึงจะทำเงินให้คุณได้นะครับ พันธสัญญาข้อที่ 3 นะครับ คุณจะต้องแบ่งกำไรบางส่วนนะครับ มาอัปเกรดบัญชีตัวเอง เพื่อที่จะรับผลประโยชน์สูงขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะถ้าคุณไม่อัปเกรด คุณก็จะไม่มีสิทธิ์รับผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับทำให้ได้ 3 ข้อนี้นะครับสำเร็จแน่นอนนะครับ และองค์กรจะโตโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แผนการทำงานของ GIDA นะครับ เรียกว่าระบบเมทริกเป็นการขยายตัวแบบ1แตก3ภาพเป็นแบบนี้นะครับ คุณเข้ามาคุณจ่าย 0.12 ETH นะครับ คุณชวน 3 คนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อ 1 ชวน 3 3 ไปชวนอีก 3 ก็จะเป็น 9 นะครับ ชั้นที่ 2 คุณจะมี 9 คน ชั้นที่ 3 จะมี 27 ชั้นที่ 4 จะมี 81 และชั้นที่ 5 จะมี 243 คนนะครับ รายได้ที่เราจะได้จาก GIDA นะครับมี 2 ทางนะครับ อันแรกก็คือเป็นรายได้จากการที่เราแนะนำโดยตรงนะครับ เราจะได้ 15% ของเงินที่เข้ามาในระบบนะครับ ส่วนที่2นะครับจะเป็นรายได้ตามตำแหน่งครับ เราอยู่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับ เราจะได้ตรงนั้นอีก 82% นะครับ รวมเป็น 97% ส่วนที่เหลืออีก 3% นั่นก็คือรายได้ของ GIDA นั่นเองนะครับ ซึ่ง Smart Contract จะกระจายเงินไปให้ทันทีนะครับ เข้ากระเป๋าทันทีไม่ได้ผ่าน ไม่ได้ไปอยู่ในกระเป๋า GIDA เลยนะครับ มีกติกาที่เราต้องรู้นะครับ การอัปเกรดเลเวลนะครับ อัพ1เลเวลเงินวิ่งขึ้นไป 1 ชั้น อัพ อีกเป็นอัพ2เลเวลก็ขึ้นไปอีก 2 ชั้นนะครับ ไล่ไปเรื่อยครับ อัพ ถึงเลเวล5เงินก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ อีก 5 ชั้นนะครับ ถ้าตัวเราอัพปุ๊บมันขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เงินเข้ากระเป๋าเขาไปข้างบน แล้วก็ไปกระจายตามสัดส่วนเองนะครับ ทำไมเราต้องอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดเลเวลเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตนะครับ แล้วก็เราจะมีรายได้มากขึ้นนะครับ โดยที่เราแบ่งแค่กำไรมาบางส่วนนะครับ ไม่ใช่เงินทั้งหมดที่เข้ามา ไม่ต้องควักกระเป๋าอีกแล้วนะครับ จ่ายแค่บางส่วนของกำไรแค่นั้นเองนะครับ เราอัปเกรด1เลเวลเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะรับผลประโยชน์ลึกลงไป 1 ชั้นล่างจากเราลงไปนะครับ สมมุติเราอัปเกรดเป็นเลเวล5เราถึงจะมีสิทธิ์ กินชั้นลึกถึงเลเวล5นั่นเองนะครับ ข้อ2นะครับ เราจะได้ผลประโยชน์จากทีมชั้นลึกก็ต่อเมื่อเขาอัพเลเวลเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเขาอยู่ห่างจากเราไป 2 ชั้นเนี่ยเขาต้องอัพเป็นเลเวล2เงินตรงนั้นถึงจะมาถึงเรานะครับเขาอยู่ห่างจากเราไป 5 ชั้น เขาต้องอัพเป็นเลเวล5เงินตรงนั้นถึงจะมาถึงเรานะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องอัปเกรดเพื่อรับผลประโยชน์ และก็ เพื่อที่องค์กรจะได้เติบโตไป ตามธรรมชาติตามอัตโนมัตินะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเกรดนะครับ เงินจะถูกส่งขึ้นไปข้างบนตามผังนะครับ นั่นก็คือถ้าเราไม่ปลูกฝังความคิดตรงนี้ คนที่อยู่ข้างล่างลงไป 5 ชั้นจากเรา แล้วเขาไม่อัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับรายได้ตรงนั้นครับ ถ้าตัวเราไม่อัปเกรดก็เช่นกัน upline ด้านบนที่สูงไปอีก 4-5 ชั้นเขาก็จะไม่ได้รายได้จากการอัปเกรดของเราเช่นกัน ดังนั้นองค์กรมันก็จะไม่โตนะครับ ธุรกิจนี้ก็จะไม่สำเร็จนะครับ ดังนั้นการอัปเกรดเลเวลสำคัญมากๆครับ มาดูตรงนี้นะครับ ว่าอัปเกรดแต่ละครั้งใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ดูที่ช่องที่2นะครับที่เขียนว่า ETH นะครับเลเวล1ใช้ 0.12 เลเวล2ใช้ 0.3 เลเวล3ใช้ 1 Ethereum อะไรดูตรงนั้นนะครับ มันก็จะ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าสำคัญคือเงินพวกนี้เราไม่ได้ควักเงินส่วนตัวแล้วนะครับ เราเริ่มที่ 0.1 ETH แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นรายได้ที่เข้ามานิดๆหน่อยๆที่เราเจียดมาครับ ระหว่างชั้นนั้นเราก็ได้ใช้เงินไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาว่ากันนะครับอันนี้นะครับ ดูที่ตัวเรา สมมุติว่า ตัวเราเข้ามาปุ๊บ เบื้องต้นเราก็จะเป็น เลเวล1โดยอัตโนมัติถูกไหมครับ 0.12 ที่เราจ่ายเข้ามาก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบน 1 ชั้นนะครับ ก็คือ upline โดยตรงของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บนะครับ เราแนะนำคน 3 คน อันนี้ครับมันจะเป็นรางวัลที่ 3 คนแรกเนี่ยเข้ากระเป๋าเราทั้งหมดเลยเต็มๆนะครับ คนละ 0.12 ETH ใช่ไหมเราก็จะได้ 3 คนทั้งหมดรวมเป็น 0.36 ETH นะครับ อันนี้เข้ากระเป๋าเราทั้งหมดเลยเต็มๆเลยครับ เราจะทำอะไรกับมันก็ได้ เราจะถอนเอาไม่ใช่ถอนเราจะเอาไปเอา ETH นี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ เขามีอีกทางเลือกหนึ่งให้เรานะครับ GIDA เขามีให้เราเลือกก็คือ เราสามารถที่จะเอามาอัปเกรดได้นะครับ เป็นเลเวล2เพื่ออะไร อย่างที่บอกเมื่อกี้ เราจะได้ผลประโยชน์ ที่อยู่ลึกลงไปอีก 2 ชั้นจากเรานั่นเองนะครับ แล้วการอัปเกรดเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดด้วยนะครับ ใช้แค่ 0.3 ETH แค่นั้นเองนะครับ ตั้งแต่เลเวล2เป็นต้นไปเนี่ยเงินจะไม่ได้เข้าที่ upline ทั้งหมดและมันจะถูกแบ่งเป็น 3 กองนะครับกองแรก 15% ให้คนที่แนะนำโดยตรงนะครับกองที่ 2 82% จะถูกส่งไปให้ upline ที่อยู่ชั้นถัดไปนะครับตามรูปเลยนะครับ2เลเวลเพราะว่าเราเป็นเลเวล2ใช่ไหม up 2เลเวลมันก็ 82% เด้งขึ้นไปอีก 2 ชั้นนะครับแต่มันจะมีแบบนี้นะ สมมุติว่า ไอเลยจากเราขึ้นไป 2 ชั้นน่ะเขาดันไม่อัปเกรดเป็นเลเวล2เขาอยู่ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับเงินก็จะ pass ขึ้นไปข้างบนไปหาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับแล้วเงินที่ควรจะได้รับตรงนั้นเขาก็จะหายไปเลยนะครับไม่ได้ย้อนหลังด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราเป็นเลเวล2นะครับ เมื่อเราเป็นเลเวล2คนที่เป็นเลเวล1ของเราเข้าไปหาต่อมาอีก3คนก็ในเลเวล2ของเราในชั้นที่2นะครับตามผังลงจากของเราลงไปข้างล่างเนี่ยก็มี9คนถูกไหมเราจะได้ผลประโยชน์ก็ต่อเมื่อ ชั้นที่2ของเราตรงนั้นนะเขาอัปเกรดเป็นเลเวล2เหมือนกันนะครับซึ่งเขาต้องใช้ 0.3 ETH นะครับ9คนก็จะเป็นทั้งหมด 2.7 ETH นะครับเราก็จะมีสิทธิ์รับเงินตรงนั้นนั่นเองนี่คือเหตุผลที่เราต้องอัปเกรดตัวเองนะครับ โทษทีนะครับพอเราอัปเกรดตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่จะรับเงินตรงนี้ใช่ไหมเราจะมีเงินมา 2.7 ETH เราต้องทำยังไงครับเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ย 2.7 ETH นะครับมาอัปเกรดให้เราเป็นเลเวล3โดยใช้แค่1 ETH นะครับได้มา 2.7 เจียดมา1ครับเจียดมา1เงินที่เราอัปเกรดตัวเราเอง 82% ก็เด้งขึ้นไปข้างบน3ชั้นนะครับเพราะว่าเราอัพเป็นเลเวล3ใช่ไหม นะครับเราก็ยังมีเงินเหลือนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ พอเราอัปเกรดเป็นเลเวล3เสร็จเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะรับผลประโยชน์เมื่อชั้นที่3ของเราอัปเกรดตัวเองเป็นเลเวล3นะครับเป็นเลเวล3เราก็จะได้เงินมาทั้งหมด27 ETH นะครับ เราจะมีสิทธิ์รับ27 ETH นะครับเมื่อเราเป็นเลเวล3สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเอาไอ้27 ETH เนี่ยนะครับ มาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวล4ครับโดยใช้แค่เจียดมาแค่3มี27เจียดมา3ครับเจียดมา3อัพเป็นเลเวล4เงินจากที่เราจ่ายไปก็เด้งขึ้นไปข้างบนครับเด้งขึ้นไป 82% ของตรงนี้เด้งขึ้นไปให้ upline ชั้นที่4ของเราเลยครับ เราก็ยังมีเงินเหลือนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะผมทำให้ดูแล้วตอนท้ายนะครับ พอเราเป็นเลเวล4เกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะรับเงินจาก ลูกทีมที่อยู่ชั้นที่4ลึกลงไปของเรานะครับเมื่อเขาอัปเกรดตัวเองเป็นเลเวล4เราก็จะได้เงินมาทั้งหมดนะครับ81คนที่อยู่ชั้นนั้นนะครับ เป็นเงินทั้งหมด243 ETH นะครับ243 ETH เราจะมีสิทธิ์รับผลประโยชน์ตรงนั้นเมื่อเราได้243มา ทำไงครับ เราก็เจียดมาแค่10 ETH เพื่ออัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวล5นะครับเงินก็เด้งขึ้นไป5ชั้นนะครับตามเดิม 82% เด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวเลขนี้อันนี้ผมเขียนผิดนิดนึงนะเด้งขึ้นไป5เลเวลนะครับไม่ใช่4เลเวลโอเคต่อไป สรุปให้ดูคร่าวๆแบบนี้เลยนะครับ คือชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกของเรา3คนนะครับ 0.36 0.36 ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้อันนี้นิดนึง 0.36 นะครับ เราได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่พอมาชั้นที่2นะครับ เราจะมีสิทธิ์ได้เงินจากชั้นที่2ก็ต่อเมื่อเราจ่าย 0.3 เราจ่าย 0.3 ETH นะครับ เพื่อที่จะรับ 2.7 ETH นะครับเมื่อเราได้ 2.7 มาเราก็จ่ายไปอีก 1 ETH เพื่อรับนี่ครับ27 ETH นะครับ แล้วก็ได้ 27 ETH มาก็เอาไปจ่ายแค่ 3 ETH เพื่อรับอีก 243 ได้มา 243 เจียดไปอีกแค่ 10 นะครับ เพื่อรับ 243 นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ต้องรอให้แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะเขาจ่ายมาจนหมดอย่างนั้นนะเมื่อมีคนอัปเกรดแล้วเรามีรายได้เพียงพอที่จะอัปเกรดก็ให้รีบอัปเกรดไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีสิทธิ์รับนะครับ ไม่งั้นเงินจะผ่านไปเลยเนาะไม่ต้องรอจนเต็มชั้นก็ได้นะครับ จ่ายมาไม่กี่คนแล้วก็อัปเกรดไว้ก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วทีนี้ จริงๆแล้ว GIDA ไม่ได้มีแค่ 5 ชั้นนะครับ มันมีถึง 10 ชั้น แต่ว่าความเจ๋งของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องหาคนเพิ่มแล้วนะครับ 243 คนที่เราดูแลตรงนี้ สามารถมาเป็นชั้นที่ 6 7 8 9 10 ของเราได้เลยนะครับ วิธีการก็คือ ชั้นที่ 1 ของเราเนี่ยจะกลายเป็นชั้นที่ 6 ได้ ก็ต่อเมื่อเขาจะอัปเกรดไล่ตามเรามาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เขาจะอัปเกรดมาเป็น 1 2 3 4 5 ตามเรามา เมื่อเราอัปเกรดตัวเองเป็นชั้นที่ 6 ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์รับผลประโยชน์ ชั้นที่ 6 อีกทีก็คือเมื่อชั้นที่ 1 ที่เราเคยมีเนี่ยเขาอัปเกรดเป็นชั้นที่ 6 เหมือนกัน เราก็จะได้ตรงนั้นโดยที่จ่ายอีกแค่ เดี๋ยวเรามีตารางให้ดูนะครับ จ่ายอีกแค่ไม่กี่ ETH เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งรายได้เรามีมหาศาลอยู่แล้วนะตอนนั้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จาก 6 ถึง 10 เนี่ยจะใช้เวลาเร็วมาก เพราะว่าทุกคนมีเงินอยู่แล้ว แล้วก็ใช้โครงสร้างองค์กรเดิมๆแค่นั้นเองนะครับ ก็จะไปถึงชั้นที่ 10 ได้ เมื่อไปถึงชั้นที่ 10 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ จบแค่นั้นหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นที่มาของ passive income ได้เลย เพราะมันจะวนอยู่แบบนี้นะครับ แต่ละเลเวลของเราจะมีอายุ 90 วันนะครับ เมื่อครบ 90 วัน เราต้องทำการ reinvest ตามยอดเดิมนั่นแหละ สมมุติว่าเลเวล1ใช้ 0.12 ใช่ไหม เลเวล1เรามาก่อน มันจะหมดอายุก่อน เราก็กลับไปกดต่ออายุครับ ต่ออายุให้มันอยู่ต่ออีก 90 วันนะครับ พอเราจ่ายเข้าไปอีก 0.12 ETH ใช่ไหม upline เราก็ได้ตังค์เหมือนเดิม ถูกไหม ได้ตังค์เหมือนเดิม ทีนี้เมื่อขั้นตอนนี้กลับมาที่ลูกทีมของเราเขาอัปเกรด เป็นการ reinvest เนี่ยมันก็เด้งเข้ามาที่เราเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆ 90 วันเราก็จะมีรายได้แบบนี้เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เลเวล1มาก่อนก็จะหมดก่อน เลเวล2ตามมาเขาก็จะนับ 90 วันต่างหาก แต่ละเลเวลก็จะมี 90 วันของตัวเองไล่ไปตามนั้นนะครับ ในแพลตฟอร์มจะมีบอกอยู่แล้วนะครับทำให้นี่แหละครับเป็นที่มาของ passive income ที่แท้จริงนะครับ นี่แหละครับก็ มาดูตรงนี้ต่อไป นะครับ ผมสรุปไว้ให้ที่ตารางนี้นะครับ ให้เห็นง่ายๆนิดนึงนะครับรายได้ที่เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่ชั้นที่2ไปอ่ะมันจะถูกแบ่งเป็น3กอง กองแรกก็คือให้ GIDA ไป 3% นะครับกองที่2ที่เป็นขอบสีฟ้านะครับกรอบสีฟ้าเนี่ยอันนี้ก็คือกรณีที่เราเป็นคนแนะนำตรงนะเราจะได้ตรงนี้เราแนะนำมากกว่า3ได้นะครับแต่ว่าในผังอ่ะมันก็จะไปต่อตรงไหนไม่รู้ครับอัตโนมัติเลยก็แต่ถ้าเราเป็นคนแนะนำตรง 15% เราได้ทุกครั้งที่เขาอัปเกรดนะครับส่วนสีม่วงเนี่ยนะครับก็เป็นรายได้ที่เยอะที่สุด 82% นะครับรายได้ตามเลเวลตามคุณสมบัติที่เราทำได้นะครับ ทีนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับบางทีเราดูเป็น ETH เราไม่รู้หรอกมันมากมันน้อยแค่ไหนยังไง ผมสรุปไว้ให้แล้วตามนี้นะครับดูที่ ชั้นที่2นะครับเพราะชั้นที่1มันเข้าเราทั้งหมดอยู่แล้วล่ะเนาะเราก็เจียดมาแต่ชั้นที่2นะครับ เราเหลือเงินนะครับอันนี้คือผมคำนวณให้จากการที่หัก ให้คนแนะนำตรงไปแล้วหักให้ GIDA ไปแล้วนะครับ หักให้ GIDA ไปแล้วนี่เหลือเน็ตเข้ากระเป๋าเราเข้า wallet เรานะครับชั้นที่2เราจะมีเงิน 15,000 บาทโดยประมาณนะครับถ้าเต็มผัง ชั้นที่2นะครับสมาชิก27คนเนี่ย สมาชิก27คนเนี่ยนะครับ เรามีรายได้ 150,000 เลยนะครับ 150,000 เลยถ้าเต็มผังนะครับถ้าไม่เต็มก็แล้วแต่ว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่นี่คือสิ่งที่มันสมควรจะทำได้นะครับดูเลเวล4ครับ มันไล่มาเลยนะครับเลเวล2หลักหมื่นเลเวล3หลักแสนเลเวล4หลักล้านแล้วครับ1,300,000โทษทีครับ1,370,000นะครับณค่าเงินปัจจุบันนะครับประมาณ 6,800 6,800นะครับต่อ1 ETH นะครับ 6,800 บาทมาดูชั้นที่5เลยครับ มันไล่ไปเลยครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านชั้นที่5เป็นหลัก10ล้านนะครับ13,700,000นะครับแล้วก็ข้ามไปดูที่เลเวล10เลยละกันนะครับไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้ภายใน90วันเรามีโอกาสทำได้412ล้านนะครับสูงสุดนะครับ412ล้านกรณีที่เต็มผังนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึงมันทำได้สักแค่ 10% ล่ะเราไปถึงเลเวล10แต่เราทำได้แค่สัก 10% น่ะ400กว่าล้านมันก็คือ 10% ก็คือ40ล้านแล้วนะ หรือจะเอาแค่ 1% 1% มันก็4ล้านน่ะถูกไหม ดังนั้นถามความเป็นไปได้กับตัวเองนะครับคุณคิดว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับแต่นี่มันจ่ายได้จริงนะครับเพราะว่าเงินมันเกิดจาก ทีมเกิดจากองค์กรที่เราสร้างขึ้นมานะครับไม่ใช่เรื่องที่เรามโนแล้วเอาเงินไปฝากคนอื่นไว้นะครับ เงินถูกพาส จาก wallet สู่ wallet ทันทีปลอดภัยมากๆนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลของรายได้ก็คือตรงนี้แหละครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายแหละครับก็คือการ register ครับฟังคลิปนี้แล้วถ้าคุณตัดสินใจคิดว่า GIDA มันถูกกับจริตของคุณก็ ขอลิงก์แนะนำนะครับแล้วก็วิธีการสมัครจาก คนที่คุณได้รับคลิปตรงนี้จากเขานะครับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ เอาไปสมัครได้เลยนะครับใช้เงินแค่หลักร้อยครับ900กว่าบาท เนาะไม่มีอะไรต้องคิดมากครับ ถ้าดูแล้วที่มาที่ไปมันเป็นแบบเนี้ยคุณก็ตัดสินใจได้เลยนะครับว่า จะใช้ชีวิตอยู่ที่เดิมหรือว่าเรียนรู้ GIDA แล้วก็ก้าวกระโดดไปพร้อมกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับ